สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนเลี้ยงควายนะครับ เมื่อคืนนี้ก็คือสิ ชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มฉ่ำไอ้ <laughs> ฝนตกนะครับ ก็คือหลายหม่องหลายบ่อนกับฝนคือสิตกนะครับ เพราะว่า อากาศ แต่ทางบ้านตอนนี้ครับก็เมื่อคืนฝนตกแห้งนะครับ ฝนตกแห้ง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิ มาเว้าถึงนะครับ แม่ก้อนเงินนี่ที่อยู่ข้างหลังนะครับ แม่ก้อนเงินนี่ผมสิมาเว้า เรื่องราวของแม่ก้อนเงินให้ฟังนะครับ ว่า ก็คือตอนนี้ยังคลุมเครือแห้งนะครับ ว่า สรุปแล้ว แม่ก้อนเงินนี่ ผสมติดหรือว่าบ่ติดนะครับ <coughs> ที่จริงแล้วก็ตรวจท้องไปแล้วนะครับ ที่ผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง นะครับ ตรวจท้องไปแล้วก็ หมอที่ตรวจนะคือ บอกว่ามันบ่ท้องนะครับ มันบ่ท้องแล้ว ผมก็เลยลองจับสัดอีกรอบนึงนะครับ ก็คือผ่านมา รอบการเป็นสัดของเพิ่นก็คือวันที่4เดือน วันที่ 4 เดือน 8 นะครับ ปี 65 นี่แหละนะครับ ตัวนี้บ่แม่นนะครับนี่ ตัวนี้เป็น <laughs> ลูกสาวเพิ่นนะครับ ก้อนทองนะครับ ครบรอบกับสัดแล้วที่นี่ ผมเบิ่งนะครับ ผมก็เช็คปกติของผมนี่แหละนะครับ ก็คือ จะเบิ่งเมือกเบิ่งหยังตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็เบิ่งเบิดมื้อนะครับ ช่วงนี้ ช่วง วันที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นี่ครับ ผมก็เบิ่งช่วงนี้แหละครับ แต่ว่าก็ เท่าที่เห็นนะครับ ก็คือก้อนเงินนี้บ่มีเมือกไหลนะครับบ่มีเมือกไหล ผมก็เลย เริ่มสิมีคำถามอีกแล้วนะครับ มีคำถามแล้วว่าสรุปแล้วเป็นอีหยังนะครับ หรือว่าเพิ่นท้องแล้วตรวจบ่พ้อนะครับ เป็นคำถามที่ต้องหาคำตอบนะครับ เป็นปัญหาที่ผมต้องหาคำตอบ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ แล้วก็เอาสิได้คำตอบ ผมก็อยากรู้คำตอบว่าสรุปแล้ว ก้อนเงินนี่ท้องหรือบ่ท้องนะครับ เพราะว่าโดยปกตินะครับ โดยปกติก้อนเงินที่ผมตั้งแต่ผมซื้อมานะครับ ตั้งแต่ผมซื้อมา ก้อนเงินนี่สิกลับสัดตรงรอบอยู่นะครับ กลับสัดตรงรอบก็ถามว่าเป๊ะบ่ก็บ่เป๊ะก็คือมันก็คลาดเคลื่อน1 2-3มื้อ อิหยังจั่งซี้นะครับ ก็คือมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็อาจสิบ่ตรงเป๊ะ21มื้อนะครับก็บวกลบ นะครับ แต่ว่าก็อยู่ในช่วงนี้นะครับ เรา ที่ผสมที่ผ่านมาก็คือผสมบ่ติดจนว่าผมได้ผสมโตนะครับ ได้ผสมโตเอาพ่อพันธุ์มาผสม หลังจากที่ผสมไปแล้วนะครับ 2 รอบ ผ่านรอบแรกรอบ 2 ก็คือบ่มีเมือกมีหยังออกนะครับ แล้วพอรอบที่ 3 นะครับ รอบที่ 3 นี่ก็ ผมเห็นมีเมือกนะครับ เห็นมีเมือก ก็คิดว่า อาจสิบ่ติดนะครับ อาจสิผสมบ่ติด ผมก็เลยให้ หมอมาอุลตราซาวด์เบิ่งนะครับ แล้ว หมอก็บอกว่ามันบ่ติดนะครับ ผสมบ่ติด ผมก็เลยมาจับสัดอีกนะครับ มาจับสัด ก็ปรากฏว่า นะครับ รอบนี้ครับ ก้อนเงินบ่มีเมือกนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ยังผมก็สงสัยไปเรื่อยนะครับ <laughs> ผมนี่เป็นขี้สงสัยนะครับ สงสัยว่า เอ๊ะ สรุปแล้วติดบ่ติด หรือว่าตรวจท้องแล้วมัน คลำหาบ่พ้อบ่ หรือจั่งใด อิหยังจั่งซี้นะครับ มันก็เป็นไปได้ ถามว่าตรวจท้องนี่มันมีเปอร์เซ็นต์ที่ รู้ผลนี่ก็ ถามว่าเต็มร้อยบ่ มันก็ถามว่าเต็มร้อยบ่ มันก็บ่เต็มปานใดนะครับ มันก็บ่เต็มร้อยดอก บางเทื่อมันก็ อาจสิมีข้อผิดพลาดนะครับ บางเทื่ออาจสิคลำบ่พ้อนะครับ ตรวจบ่พ้ออิหยังจั่งซี้นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันสิสูงนะครับ ผมให้ไปเลย 99% เลยครับ ถ้าตรวจท้องนะครับ ก็ดีกว่าบ่ตรวจนะครับ เราก็สิได้รู้นำนะครับ รู้ว่าเป็นจั่งใดอิหยังจั่งซี้นะครับ เพราะว่าผมก็เคยเห็นเคสนะครับ เห็นเคสของเจ้าของพ่อพันธุ์ที่ผมเอามาผสมนี่แหละ พอดีผมเห็นเพิ่นโพสต์อยู่ในเฟซของเพิ่นนะครับ ว่า ให้หมอคนแรกมาตรวจนะครับ ให้หมอคนแรกมาตรวจว่า ตรวจแล้ว หมอคนแรกว่าบ่ท้องนะครับ ของควายเพิ่นน่ะนะ บัดนี้ เพิ่นก็เลยให้หมออีกคนหนึ่งมาตรวจอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าหมอคนที่ 2 บอกว่าท้องนะครับ แล้วทีนี้ตอนนี้เพิ่นบอกว่า ไอ้ควายมันท้องใหญ่แล้วนะครับ มันก็เลยว่า เอ๊ะ มันสิเป็นเคส คล้ายๆกันกับ ของเพิ่นบ่อิหยังจั่งซี้นะครับ ผมก็เลย ปรึกษากันนะครับ กับเจ้าของ พ่อพันธุ์ควายที่ผมเอามาผสมนี่แหละครับว่า เพิ่นก็แนะนำนะครับ เพิ่นก็แนะนำว่า ให้เบิ่งรอบสัดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ รอบเป็นสัดอีกเทื่อหนึ่ง ก็คือนับไปอีกประมาณ 21 มื้อนี่ล่ะนะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับความคิดของผมนะครับ เพราะว่าผม ก็ อยากสิท่าเบิ่งนะครับ ให้มันว่ามันสิกลับสัดอีกบ่อิหยังจั่งซี้นะครับ แล้วค่อยตรวจท้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็นับไปอีกประมาณ 21 มื้อนี่ล่ะนะครับ 21 มื้อก็น่าสิอยู่ในช่วงเดือนนี้ล่ะ ปลายๆเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวท่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ นี่แหละครับ ลักษณะของเพิ่นอ้วนนะครับ อ้วน ผมก็เลยเบิ่งบ่ออกนะครับ เบิ่งบ่ออกว่า สรุปแล้วติดบ่ติด เฮ็ดจั่งใดนะครับ มันก็ต้องศึกษากันไปยาวๆเลยครับ สำหรับก้อนเงินนี่นะครับ แต่ว่าก้อนทองนี่ก็ พวกนี้ก็ติดแล้วนะครับ อันนี้ซาวเห็นโต นี่ครับ สามโตนี่เห็นเบิดละ ก็เหลือแต่ก้อนเงินนี่แหละ ที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ ผมก็สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะครับ อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับในช่อง YouTube นะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ถ้ามีหยังคืบหน้า เดี๋ยวสิแจ้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ